คอหวยแห่ส่องเลขทะเบียนรถกระบะตกเหวเจ็บอื้อ หลังพาลูกน้องสิบชีวิตจากเมืองกรุงท่องเที่ยวช่วงวันหยุด สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกแล้วนะคะ หลังจากนายจ้างนะคะ พาลูกจ้างสิบชีวิตจากเมืองกรุงนะคะ ไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะสภ.เนินมะปรางนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ได้รับแจ้ง ว่าเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักตกเหวพลิกคว่ำนะคะ ช่วงขาลง เขาบ้านรักไทยนะคะ หมู่ที่เก้าบ้านซำต้องตำบลชมพูอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยนะคะ โดยที่เกิดเหตุนะคะ พบรถกระบะโตโยต้าวีโก้ทะเบียนสองทผู้เท่ามม้าห้าหนึ่งเก้าสามกรุงเทพมหานครนะคะ สภาพพลิก คว่ำหงายท้องนะคะล้อชี้ฟ้าอยู่เลยนะคะ ในเหวลึกริมถนนนะคะ สภาพพังยับเยินอย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะ ภายในรถนะคะ พบชายและก็หญิงได้รับบาดเจ็บกว่าสิบคนนะคะ นอนร้องครวญครางขอความช่วยเหลือนะคะ ด้วยความเจ็บปวดนะคะ ในจำนวนนี้อาการสาหัสสามรายนะคะ เจ้าหน้าที่จึงรีบให้การช่วยเหลือนะคะ และก็ลำเลียงร่างผู้บาดเจ็บทั้งหมดออกจากรถขึ้นมาด้วยความทุลักทุเลนะคะ ก่อนจะนำส่งโรงพยาบาลนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพเป็นแบบนี้นะคะ ตกลงลึกแบบนี้นะคะ จากการสอบถามเบื้องต้นนะคะ รถกระบะคันดังกล่าวนะคะ พานักท่องเที่ยวซึ่งเป็นแรงงานชาวเมียนมาที่ทำงานอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ รวมสิบคนนะคะ มาท่องเที่ยวพักผ่อนชมธรรมชาติที่เขาบ้านรักไทยนะคะ แต่ระหว่างทาง เป็นทางลงเขาลาดชันนะคะ คาดว่าคนขับอาจจะไม่ชำนาญเส้นทางนะคะ ทำให้รถเกิดเสียหลักพุ่งลงเหวข้างทางพลิกคว่ำนะคะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะคะ นี่เลยนะคะ สภาพเป็นแบบนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็ช่วยลำเลียงผู้บาดเจ็บขึ้นมานะคะ ก็ยังถือว่าโชคดีนะคะ ที่ยังไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ แต่ว่าก็ รถพังเสียหายนะคะ มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะ แน่นอนค่ะบรรดาคอหวยนี่ส่องเลยนะคะ เลขทะเบียนนะคะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ นี่เลยนะคะ ทะเบียนนะคะ รถกระบะที่ตกเหวในครั้งนี้คือ รถกระบะโตโยต้าวีโก้ทะเบียนสองทผู้เท่ามม้าห้าหนึ่งเก้าสามกทมนะคะห้าหนึ่งเก้าสามกทมนะคะ ดูแล้วนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไปท่องเที่ยวนะคะ ไม่ชินทางก็ขับช้าๆนะคะ ขับรถขับลาก็ระวังนะคะ สวัสดีค่ะ